เอาปืดสิใส่เผ็ดแท้
ซ้ำบักไงพี่น้อง นี่คือ ตัวต่อนะครับผม ตัวต่ออ่อนเนี่ย
โอ้
ทั้งหมดนี้ราคา50 บาทนะครับ พี่น้องขายให้กันครับผม ถ้าธรรมดาบ่ได้ครับผม จางตำเนี่ยกิโลละ
400
400 500ครับผม ตัวต่อ มันๆครับผม ปนวนสี
ออม
แกงบ่
ออมจะน้ำไม่สม
ออมใส่หน่อไม้ส้มครับผมก็มีผักอีตู ต้นหอม แพรว่าบ่มักปานวลถามอยู่ว่าสิเอาบ่
เอาบ่เอา
แพรว่า เพิ่นกินบ่เป็นแหม เพิ่นบ่เคยกินมื้อนั้นเพิ่นกินแล้วเพิ่นกินแต่หน่อไม้ส้มเพิ่นบ่กินตัวต่อเพิ่นว่ามัน
เป็นนักกระเดียบ มันอ่อน
จั่งใดบุ แต่ว่านี่แซ่บครับผม
มัน
มัน
นี่
สุดยอดของอาหารชั้นสูงครับผมหายากอันตรายพร้อม
แนวตอดนะคะเนาะ
ตอนนี้บ่ตายก็ไข่ครับผม
เขาเจ้านี่
อ่ะ
ผู้ชำนาญเพิ่นเอา
เดี๋ยวไปเมืองปานวลออมครับผมมื้อนี้ มาทันพอดี ต้องบีบเราบ่ทายครับผมเราเมีย ตำพริกแห้งกับหอมครับผม นี่
หอมแดง
ใส่น้ำปลาร้าพร้อม บ่ได้เอาน้ำปลาร้ามาให้น้ำปลาร้าหลายครับ
โอ้ยบ่ได้เอาเข้ามามีแต่ว่าจะเอาเข้ามาก็ลืม
น้ำปลาร้า
ออกไปหน้าอยู่ ก็ลืม
เต็มอยู่ ออม ต่อใส่หน่อไม้ส้ม อ่ะ
แกง
ว้าวอันนี้ป้านวลดองเองครับผม ขาวอย่างงามเลย ดองใส่กระปุกไว้ หน่อไม้มาจากหน้าครับผมอันนี้ ดองใส่กระปุกไงไปเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าป้านวลจะออมยังไง เครื่องก็มี ตะไคร้ ผักก็มีหอมผักอีตู แล้วก็ตำพริกแห้งใส่กับหอมแดง พี่เพชรจัง มื้อนี้ไปนอนหน้าอยู่บ่จ้า ไปนอนหน้าอยู่บ่ไปนอนหน้ากับน้องบ่ เอ้ไม่ไปนอนหน้าครับผม น้องพิมพ์บ่ได้ไปเพราะว่าเพิ่นติดพ่อเพิ่น บ่ไปแม่นบ่ บ่ไปเล่นน้ำน้องบ่ไปเมืองผีแม่นบ่ บ่ไปเมืองหนังผีแม่นบ่ บ่ไปแม่นบ่ ป้านวลปรุงรสเลย
ปรุงมาหนูจังปรุงได้หม้อใหม่ก็ได้
จังได้ปรุงในหม้อไหมเอาให้นัวๆครับผมใส่น้ำปลาร้า ผงนัว ปรุงในครกไปเลย
ได้ละ หลายๆแซ่บหลายได้ผงนัว
นั่นละ ซับนี่ครับผม ไปเดี๋ยวไปแกง
ล้างเด้อ
อ๋อล้างแล้ว
มันสิมีอันนั้นไหม มันสิมีเปียกมันไหม
อ๋อเปียกพวก
เปียกใบไม้เปียกอันนั้นเปียกไม้ไหม
พวก
ที่มันเอาขึ้นไปเฮ็ดห้างไหม ก็เลยได้ล้างออก
พวกขี้ผึ้งมัน
แม่นที่เพิ่นอันนั้น
มันสิหอมขี้ผึ้งเด้นี่
เพิ่นนึ่งแล้ว ปานตำหุ่งไว้
ปลาตำหุ่งดิ
เห็นข้าวเหนียวหอม
มาหุ่งไปในตู้นี่
โอ้น้องบี นึ่งข้าวเหนียวมื้อนี้ อยู่หน้าก็กินข้าวเหนียวคือกันมื้อนี้สิ
มีแต่หุงเอา
แกงเห็ดแพ้มันเจ็บปาก
เฮ็ดหยัง
เห็ดเฟียง แกงเห็ดเฟียง ได้เห็ดเฟียงมาจานหนึ่ง ที่แกงสดน้ำว่าซั่น ข่อยว่าสิหุงข้าวพุ่นแล้ว
ตอนแรกว่าสิหุงอะไรพอดี
ข้าวมันหลายติ
มาไหม
ซื้อลาบงัวเนาะโอ้ยมีต่อแล้ว
เอาคิดอยู่เด้
คิดอยู่ได้หน่อย
คิดอยู่เด้นี่
คือว่าสิ
ก้อย
ออมนี่ให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่กินล่ะ
เออ
นี่อยู่เด้
ไปจุติ
เออคิดอยู่
สิแซ่บหรือเป็นหิวข้าว
พ่อหายอยาก
นี่สิแม่นหิวข้าวคือใดบุ
ข้าวเหนียวมันต้องกินกับจุย่ำไปหน้ามันต้องกินจุพี่น้อง กินจุกินลาบกับข้าว
เนาะแม่ คนมื้อเช้า
อีหยังปลา
ปลาไปปนมื้อเช้าแนวกินหลายเหรอ
ปลาเทียชุไปเอาแนวมาจุ
โอ้ หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ส้ม
ว่าพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ก็อีกกินอ้อมต่อแล้ว
เฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินก่อน กะ ลูกๆหลานๆก็กินนำนะพี่น้อง
มันหลาย
ใส่หน่อไม้ส้มหลายๆเด้อเพราะว่า ต่อก็หลายเด้นี่หลายเด้นี่พี่น้องมึง
หน่อไม้ส้มแซ่บเด้
มึง
เข้มพร้อม
พูดน่ะ
คนซื้อน้ำอื่นบ่ได้ราคา
ถ้าซื้อบ่แม่นญาติพี่น้องเจ้าของนี่บ่ได้เด้พี่น้อง
มันหายาก
อันนี้ อันนี้ซื้อนำญาติพี่น้องเจ้าของเพราะว่าเพิ่น
หลาน
หลาน
หลานลุงใด
หลานลุงใดกับญาติ ป้านวลนี่ล่ะ เพิ่นอยู่ทางดงแหม
เพิ่นได้ผัวทางดง เลยเอามาให้หน้า
ถ้าผู้อื่นนี่เขาอย่างต่ำเนี่ย บ่200ก็300
แม่นแพง
เพราะว่ามันหายาก
ปลาแดกกับนั่นล่ะ
อ๋อเครื่องที่ป้านวลอยู่ในโคกเมื่อกี้ป้านวลเอาใส่แล้วพี่น้อง รอน้ำเดือดอ๋อใส่หน่อไม้ส้มเลย
บ่ได้ล้างเด้อพี่น้อง มันนั่นพอดีก็เลยบ่ล้าง ถ้าล้างมันบ่ส้ม อำลอม ผู้ใดอยากล้างก็ล้าง
แม่น
ที่เมืองซะก่อน หน่อไม้ส้ม ฮะ
สีสัน สีน้ำปลาร้าเรา
ก็รอเอาอันนั้นใส่
รอมันเดือด รอหน่อไม้ส้มสุก
แซ่บ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ ว้าว ใส่ไปเลย อู้ หลายกำเลย นี่
ร้อย
มา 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 มา
พี่น้องมาเด้อ ซิมก่อน
ซิมแหม ป้านวล
หม้อก็นี่ แล้วเหี่ยกับฮ้อน
อ่อมต่อหม้อใหญ่
พอแล้วค่ะ
ผักมาใส่
ผักมาใส่
เรียบร้อยพี่น้อง
เรียบร้อย
อุ้ย น้ำมันเดือดไปเลยเด้อ
น้ำมันเดือดแล้วเด้อ
เพราะปะนั่นใส่นั่นเข้าไปมันก็เลย
มันก็เลย
ยุบ ไป
แค่นี้ล่ะ
หอมมากเลย
แกงลาวๆ โอ้ ของชั้นสูงเนาะ เสร็จแล้วค่ะ
โอ้
อ๋อ อีหล่ากูบ่มาว่าซั่น
โอ้ สุดยอดพี่น้อง
ยอด
อ่อมต่อ สุดยอดครับผม โอเคครับผม ไปก่อนครับผม เบิ่งป้านวลเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆ ครับผม เมนูบ้านๆ เฮา หากินยากครับผม ไปก่อน สวัสดีครับ
ปานแกงอันนั้นหน่อย
หึ
ปานแกงอันนั้นไหม แกงอันเหนียวไหม คืออ่อมเหนียวอ่อมนี่นะ
อ่อมเหนียว อ่อม
อ่อมเหนียว อ่อมฮวก
เออ
แม่ของแข็ง
แม่ของแข็งเนาะ ใส่หน่อไม้ส้ม ข้อยมักจังซั่นล่ะ
หน้าตามันก็คือกันล่ะ
แต่ว่าแพรวากินบ่เป็นพี่น้อง แม่น ไปก่อน สุดยอด สวัสดีครับ